คณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรวัดพุชนอร์ดไรน์ เวสท์ฟาเลน ประเทศเยอรมนี ได้ร่วมกันจัดสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทั้งที่วัดและออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ตามเวลาท้องถิ่น เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ฉลองชัยชิตังเมก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี และได้อธิษฐานจิตตั้งผังสำเร็จแก่ชีวิต ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันจุดประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความสว่างไสวของชีวิตในข้ามปี และโอกาสนี้พระอาจารย์ได้นำอธิษฐานจิตแผ่เมตตาแก่บรรพบุรุษและสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านได้ร่วมงานบุญพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานกัลยาณมิตรสุวรรณาบริงเคิร์ส และกัลยาณมิตรพัชราชมิตร ได้เปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจผ่องใสพร้อมทั้งได้สวดมนต์ ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และรับชมภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา ก่อนที่จะได้ร่วมอวยพร สหวาระเดือนเกิดมกราคม และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เปิดอำนวยพรปีใหม่ของคุณครูไม่ใหญ่ นอกจากนี้ พระอาจารย์ยังได้แจ้งข่าวสารงานบุญว่าทางวัดจะมีการเซ็นสัญญาซื้อวัดในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ด้วย ส่วนกิจกรรมภาคสายตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าสามัคคี เศรษฐีตลอดกาล และกองบุญต่างๆเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมันและภาษาไทย กลั่นใจผ่องใสให้สะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะได้อาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรวันธนาทับตรง และกัลยาณมิตรสายบัวเอเบลิง เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรกุสุมนิพา วีชินสกี้ และกัลยาณมิตรเสน่ห์เพ็ญบุญ เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายกองบุญวิหารทาน กัลยาณมิตรสมจิต ฟิชเชอร์ และกัลยาณมิตร และกัลยาณมิตรรัตนาพร ซีโคสกี้ เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายกองบุญไทยธรรม ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยมีกัลยาณมิตรวิภารัตน์สาขากร นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และจับฉลากในวันขึ้นปีใหม่ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันตักบาตรและประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ